โครงการขับเคลื่อน CMU Model เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือแบบบูรณาการ
โครงการ CMU Model เนี่ยเป็นโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยค่ะอยากจะไปช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของภาคเหนือ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางวิชาการนะคะ เราเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มีความรุนแรง แล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม ทางเราเนี่ยก็เลยได้ไปประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะสามารถทำโครงการที่เป็นลักษณะของโครงการต้นแบบ ที่จะไปขยายผลในภายหลังได้หรือไม่โดยโครงการนี้เราจะนำเอาองค์ความรู้ต่างๆที่มีในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยค่ะไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ที่มีขนาดเล็กก่อน แล้วดูว่าจะได้ผลสำเร็จที่คาดหวังหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะเอาไปขยายผลต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเลือกพื้นที่เนี่ยเราต้องการพื้นที่ที่ชุมชนเนี่ยอาศัยอยู่กับป่า เนื่องจากว่าข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยแสดงให้เห็นว่าจุดความร้อนหรือว่าการเผาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นในเขตป่า หมู่บ้านป่าตึงงามเนี่ยอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติศรีลานนา ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ประชากรมีไม่มากนักมีประมาณ 500 คนนะคะ ก็เหมาะสมกับสเกลงานที่เราต้องการ โดยที่เราพยายามที่จะลดการเผาในพื้นที่ป่าให้ได้เมื่อสิ้นสุดโครงการนะคะ โดยที่ทางตัวแทนของชาวบ้านก็คือทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ทางหัวหน้าอุทยานเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
โดยโครงการขับเคลื่อน CMU Model เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือแบบบูรณาการ ได้แบ่งการทำงานเป็น 4 ด้าน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณูปโภค ด้านสังคมและสาธารณสุข
สำหรับผลลัพธ์ที่เราได้จากการดำเนินโครงการนะคะ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ก็คือเราต้องการที่จะทำโครงการต้นแบบ เรื่องของการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศอย่างยั่งยืนนะคะ เราก็พบว่าโครงการที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์ SDG ได้ถึง 12 ข้อด้วยกันค่ะ เรื่องของปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนเพราะว่าอากาศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องหายใจ เราไม่สามารถขาดอากาศหายใจได้ ถ้าอากาศดีเนี่ยทุกคนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นั้นใครสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาในส่วนไหนได้ก็ให้ทำไปเลยค่ะ เริ่มต้นจากที่ตัวเราเองก่อนค่ะ